ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเนาะวันนี้อัปเดตนะครับ วันจันทร์ที่ 13 มกราคมนะครับเนาะเวลาตอนเช้าๆนะครับ พี่ชัยก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้วครับ FC ก็อยู่ร้านนี่แหละนะครับเนาะก็ ไม่ได้อัปเดตให้ FC ดูเลยนะครับเนาะวันนี้ก็พี่ชัยก็ถือโอกาสมาอัปเดตให้ FC ดูนะครับ ก่อนอื่นพี่ชัยก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยกำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้พี่ชัยก็หัวใจก็ แก่งขึ้นแล้วนะครับเนาะก็พูด ได้ลื่นแล้วนะครับเนาะ ก็พี่ชัยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับที่คอยกำลังใจพี่ชัยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC จาก ขอนแก่นนะครับเนาะเป็นหลวงพ่อนะครับเนาะก็โทรมาสั่งปิดด่วนเลยนะครับพี่ชัยก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วครับเนาะก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยกำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับก็ที่มาอุดหนุนพี่ชัยนะครับก็ขอให้ FC พี่ชัยทุกคนร่ำๆรวยๆนะครับถูกหวยรางวัลที่2กันทุกคนนะครับ <laughs> พี่ชัยขอรางวัลที่1นะครับ FC นะครับซื้อทุกงวดแหละไม่เคยถูกเลยนะครับเนาะ ก็หลายๆที่ก็ ข้าวปลาก็ไม่ได้กันนะครับ FC พี่ชัยก็ทำไว้34ไร่นะครับเนาะก็ว่าจะเกี่ยวประมาณวันที่15นี้นะครับ ก็พี่ชัยคิดว่า34ไร่เนี่ยก็น่าจะได้ข้าวถ้าได้ถึง2เกียนนี่ก็โอเคนะครับ FC เพราะว่ามันเป็นหลอดหอมนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่ง พี่ชัยก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าที่ควรนะครับเนาะช่วงจังหวะแฟนพี่ชัยก็ไม่สบายด้วยนะครับน้ำท่าก็ไม่ค่อยได้ดึงใส่นะครับ ก็ว่าจะไถทิ้งก็เสียดายนะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับเผื่อมันจะได้สัก5-6เกียน <laughs> แต่พี่ชัยหวังไว้แค่2เกียนนะครับ FC นะครับ ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ FC ก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับเนาะ แต่พี่ชัยอะที่นอนหนาวเนี่ย <laughs> โอเคครับมาเปิดหัวกันด้วยช้างสยามนะครับช้างสยาม สวยๆเลยนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับโครงลุ่งเพชรหางโป่งนะครับพี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ สยามแท็กเตอร์นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน RT 120 พัตตาโตนะครับพี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับโครงนก NT 11นะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับหรือจะเป็นในด้าน RT 90 พัตตาโตนะครับเครื่องเดิมๆนะครับเป็นรถยึดนะครับ FC ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ RT 90 พัดนะครับโครงกระทิงแดง KS72 นะครับ Super KS นะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับคูปต้า ET 95นะครับเครื่องเดิมๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับตัวละ 14,000 บาทนะครับโครงวีเล้งบางนานะครับเนาะสภาพสวยๆเลยนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น YM กองทอง 115 มือหมุนหน้านะครับ YM นะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับแต่พี่ชัยเก็บสีนิดหน่อยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงสยามคูโบต้า NC 131 ตัวนูนเกียร์กลางนะครับพี่ชัยแปลงเป็นลูกเตะเรียบร้อยนะครับตัวนี้พร้อมล้อโย่งเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ สนใจมาดูชมได้เลยนะครับพร้อมล้อโย่งใหม่เลยนะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็น YM กองทอง 115 นะครับตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ โครงนก NT11 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 14,000 บาทนะครับคูโบต้า ET 110 นะครับเป็นเครื่องบิ้วนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับแต่ไม่ได้ใส่กระโปรงให้นะครับตัวนี้พี่ชายเปิดไปที่ 17,000 บาทนะครับ โครงนก NT11 นะครับตัวละ 14,000 บาทนะครับ สนใจสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับมีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับโครงราคา 5,000 6,000 นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับยังมีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ป้ายอาจจะขาดไปนะครับเนาะ ก็เข้ามาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับก็พี่ชัยก็ขอขอบคุณ FC นะครับเนาะเถ้าแก่ไร่อ้อยนะครับเมื่อวานก่อนนี้ก็สั่งปิด 105 ไปเลย2ตัวนะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับตัวนี้จะเป็น LM 85นะครับเจ้าโลก นะครับ LM 85เจ้าโลกนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านคูโบต้า ET 110 บิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ โครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมนะครับตัวนี้อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ สนใจนะครับมาสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ คูโบต้า ET 80 บิวนะครับตัวละอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ สนใจนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับเนาะ ก็มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงสยาม NC 131 เกียร์กลางตัวเรียบนะครับ ตัวนี้เป็นคลัตช์นะครับพี่ชัยยังไม่ได้แปลงให้นะครับพร้อมล้อโยงเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ TF 120 DI นะครับเนาะสภาพเดิมๆเครื่องสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ET 95 เดิมๆนะครับตัวละ 14,000 บาทนะครับ80 เดิมๆตัวละ 10,000 บาทนะครับ สนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะตัวนี้จะเป็น TF 120 DI นะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็น TF 120 DI นะครับเนาะสภาพสวยๆเลยนะครับเนาะ TF 120 DI นะครับมือหมุนหน้านะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมตัวใหม่หางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ พร้อมล้อยางเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูปต้า ET 80นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,500 นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับเนาะ สนอกสนใจก็มาดูชมได้เลยนะครับ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ เครื่องไม่ต่ำกว่า100กว่าเครื่องแน่นอนนะครับเนาะ หรือจะเป็นในด้านรถอีแตนนะครับ รถอีแตนเพลาลอยมีสโลนะครับ สนอกสนใจไปดูลากมันนะครับ ตัวนี้พร้อมเครื่องเลยนะครับ พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับสำหรับ FC พี่ชัยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ หรือจะเป็นในด้านรถลากฟางนะครับ รถลากฟางสวยๆเลยนะครับ โครงลุงเพชรยาว 6 เมตรนะครับ เอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ ถ้าเป็น FC พี่ชัยก็ 45,000 จัดให้ได้เลยนะครับเนาะ แต่พี่ชัยว่าคุ้มเลยนะครับ FC โครงก็โครงใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบ้าอย่างสวยเลยครับ ยางก็ยางใหม่นะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับเนาะสนอกสนใจตัวไหนก็กิ้งก้างโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ สินค้ามีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะ ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ FC ก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเนาะ ก็มีข้อคิดประจำใจของพี่ชัยตลอดเวลาเลยก็ว่า การที่มีคู่ชีวิตนะครับ FC เขาอยากได้อะไรดูแลเขาให้ดีนะครับเนาะ อย่างพี่ชัยตัวพี่ชัยเนี่ยก็บ้าแต่งาน บางคนไม่มีเวลาให้คู่ชีวิตว่าเขาอยากได้อะไรเขาจะทำอะไรนะครับ เห็น ทำทุกอย่างนะครับ พอวันที่เสียเข้าไป เราก็ กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเนาะ แต่พี่ชัยคิดว่าคนเราทุกคนก็ต้องตายกันทุกคนนะครับเนาะแต่ตายช้าตายเร็วแค่นั้นเองนะครับ เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับเนาะ ก็พี่ชัยก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามไว้ด้วยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ